คุณหลวงตาสินทรัพย์นะคะ พร้อมๆกันนะคะ กราบ กราบ กราบ
ขอโอกาสครูบาอาจารย์ คณะแม่ชีแล้วก็ เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย <coughs> งดงดงดก่อนนะงดบริจาคก่อนเนาะเออเนาะสาธุสาธุแล้วค่อยบริจาคทีหลังเนาะเออ <coughs> สาธุสาธุนะ อ่า วันนี้วันที่ยี่สิบสามอ่าตุลาคมซึ่งตรงกับวันปิยมหาราชบุรพากษัตริย์เนาะของแผ่นดินไทยของพวกเราเนาะก็ขอน้อมถวายเพื่อเป็นราชกุศล และในปี วรสมภพของ พระ วัด สมเด็จพระ วชิรเจ้าเจ้าเก้าอยู่หัวเจ้าอยู่หัวเนาะรัชกาลที่สิบของพวกเราได้ ที่ ครบเจ็ดสิบสองพรรษาเนาะ พวกเราก็น้อมถวายเป็นเพื่อเป็นราชกุศลเนาะ สำหรับหลวงตา เขาเรียกหลวงตาสินทรัพย์หลวงตาสิ้นคิดเนาะได้รับใช้พ่อแม่ครูบาอาจารย์มา ที่จริงหลวงตาอยู่ ใน การปฏิบัติธรรมหรือเข้าไปสู่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นพระกรรมฐานตั้งแต่สมัยเป็นโยมอยู่แล้วเนาะ ด้วยหัวใจที่ใฝ่ธรรมเนาะ ด้วยหัวใจที่เห็นโทษของทุกข์เห็นโทษของการเกิด เห็นโทษของกิเลสตัณหานะ ก็เลย ไม่ได้นิ่งนอนใจตั้งแต่สมัยยังเป็นฆราวาสอยู่ ก็ทำจาคะหรือทานศีลภาวนาไม่ได้ยิ่งหย่อนกว่าใครหลวงตากล้าพูดเลยไม่เป็นรองใครเรื่องทานเนาะ อ่าอ่าอ่าเพราะว่าหลวงตาไม่ได้เศรษฐีถึงจะไม่ใช่คนรวยแต่หลวงตาเป็นยิ่งกว่ามหาเศรษฐีอีกนะ อ่าเพราะหลวงตาทานตั้งแต่เด็กแล้ว นะ อ่าและหลวงตาเป็นเศรษฐีตั้งแต่ยังไม่มีตังค์ละ เศรษฐีแปลว่าให้ ชีวิตนี้นะอ่ามีแต่เป็นผู้ให้มาตลอดเนาะเพราะฉะนั้นหลวงตา ถึงได้เห็นคุณประโยชน์ของใจของตัวเราเองเนาะ เพราะฉะนั้น การทำทานการทำความดีเราไม่ได้ทำเพื่อคนอื่นเลย นะ เราทำเพื่อตัวเราเอง บางคนก็พยายามว่า โอ้กูไม่น่าไปทำกับมันเลยพระองค์นี้อย่างเงี้ยที่จริงเนี่ยเป็นคนโง่ที่สุด นะสิ่งที่เราทำย่อมเกิดผลแต่เราตั้งแต่ขณะเราทำแล้ว นะหลวงตาทำกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทำทานมานี่มากมายก่ายกองจนเหนือขนานับ นะ อ่าหลวงตาเนี่ยทำจนหมดเนื้อหมดตัวเหมือนกัน นะ อ่านะถวายหัวจิตหัวใจถวายชีวิตแก่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไปเลย ไม่ได้สนใจนะ จำไว้ อ่าหลวงตาเป็นพระที่ไม่มีราคา เป็นพระที่ไร้ค่าไร้ศักดิ์ศรีไร้เกียรตินะ ไม่สนใจหลวงตาเนี่ยเนาะเพราะฉะนั้น การได้ทำความดีได้ทำประโยชน์ตอบแทน พระพุทธเจ้าตอบแทน พ่อแม่ครูบาอาจารย์บูรพาจารย์และตอบแทนที่โยมเอาข้าวใส่บาตรให้กินหลวงตาคิดว่าหลวงตาไม่ใช่เป็นพระที่ไม่มีความเป็นอกตัญญูเด็ดขาดเนาะจึงได้นำผลของการปฏิบัติ ที่ตัวเองทำมามาเล่าสู่ฟัง นะอ่านี่ทุกวันนี้หลวงตาถึงนำเอา ทำไมพระองค์นี้พูดแต่เรื่องของตัวเอง นะ อ่าไปที่พูดที่ไหนก็พูดแต่เรื่องของตัวเองเพราะหลวงตาไม่ใช่คนเสือกไปพูดเรื่องของชาวบ้านเขา นะ อ่าเพราะหลวงตารู้จักแต่ตัวเองไม่ได้รู้จักคนอื่น นะ อ่าเพราะฉะนั้นหลวงตาก็เลยพูดแต่เรื่องของตัวของหลวงตาเองเพราะการรู้แจ้งจริงๆคือการรู้จักตัวเราเอง นะไม่ใช่ไปรู้จักคนอื่นส่วนคนอื่นเนี่ย อ่าเราจะเอาความสงสัยเอาความคาดเดาคาดคะเนไปตัดสินคนอื่นมันไม่ยุติธรรม นะเพราะฉะนั้นหลวงตาจึงเล่าแต่เรื่องของตัวเราเองเนาะอ่าเพราะฉะนั้นธรรมะจึงเป็นเรื่องของตัวเราเองนะ ยกเรื่องเรื่องของจิตย่อมเสือกย่อมใส คำว่าเสือกใสเนี่ยเห็นไหมความคิดเนี่ยเห็นไหม ความคิดเนี่ยเสือกใสเกลียดคนนั้นตัดสินคนนี้เห็นไหม อ่านะเห็นไหมนั่งอยู่บ้านก็ไปตำหนิคนอื่นไปเกลียดคนอื่นไปชังคนอื่นเห็นไหมเราจะเห็นโทษของใจเราเอง อ่านะเพราะฉะนั้นอ่าเราเกิดมาอ่าไม่ได้เพื่อไม่แก้ไขคนอื่นเลยหลวงตาเคยพูดตลอดว่าอย่าไปเที่ยวแก้ไขแก้ที่ใจตัวเราเองนะ เพราะฉะนั้นการภาวนาก็คือการพัฒนา นะ การแก้กรรมที่จริงเนี่ยคือการแก้พฤติกรรมของตัวเราเอง นะ ศาสนาพุทธไม่ใช่ศักดิ์สิทธิ์แต่ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ประเสริฐที่เลิศ นะไม่ได้มีอะไรวิเศษวิโสมีแต่กรรมการกระทำของเราเท่านั้นที่จะส่งผลนะเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาสร้างเหตุ นะสร้างเหตุที่ดีนะ หลวงตาว่าสิ่งที่หลวงตาทำมาตลอดเนาะไม่ว่าเป็นพระหลวงตาก็ทานได้ นะ อ่าเพราะว่าทานศีลภาวนาเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนแต่โยมนะ อ่าไม่ใช่ไปเอาสมบัติของชาวบ้านมาเป็นของตัวเอง นะ จำไว้อ่า ว่าพระองค์ ไม่มีราคา ทำไมถึงไม่มีราคา เพราะหลวงตาไม่เคยตีราคาตัวเอง นะไม่มีค่า นะ คนที่ตีราคาตัวเองเงินซื้อได้ นะจำไว้คนที่มีราคาเนี่ย ซื้อได้ นะ อ่าจำไว้หลวงตาพูดตลอดว่าเงินซื้อหลวงตาไม่ได้หรอกถ้าไม่มากพอ นะ <laughs> จริงๆ <laughs> นะ เพราะว่าเพราะฉะนั้นอ่ะอ่ะหลวงตา ก็เลย พาทำ พาเดินนะตามรอยของบูรพาจารย์ เนาะทานศีลภาวนานะ เราทำความดีเพื่อความดีนะไม่ใช่ทำความดีเพื่อให้คนมาสรรเสริญ ทำดีถึงคนไม่เห็นความดีเราก็ไม่ได้หายไปหรอกความชั่วก็เช่นเดียวกัน นะ อ่าเพราะฉะนั้นหลวงตาอ่าอ่าตั้งแต่เกิดมาอนุโลมปฏิโลมหรือย้อนดูตัวเองแล้ว หลวงตาเนี่ยเป็นคนที่ดีมาก ทำไมคนนี้ดีมากๆเป็นคนใจดีนะไม่ใช่ดีใจนะ ใจดีมาก จุดอ่อนของหลวงตาเนี่ยคนดีทุกวันนี้กลับเป็นคนโง่ นะ จริงนะ เข้าไปตีค่าของความดีเนี่ยคือความรวยคือความรู้ หลวงตาว่าคนรวยก็ไม่ใช่คนดีทุกคนหรอก จำไว้ อ่าความรู้ก็ไม่ทำให้คนเป็นคนดีทุกคนหรอกความดีจริงๆอ่ะไม่ได้ขึ้นอยู่ชาติกำเนิด ไม่อยู่ที่เพศอยู่ที่วัยอยู่ที่ความประพฤติอยู่ที่การกระทำนั่นเองหรือเรียกว่ากรรมนะเพราะฉะนั้นไม่มีใครมาเสกมาเป่า นะอ่า ไม่มีใครมาดลบันดาลให้เราดีเราชั่วได้ล้วนเกิดจากสิ่งที่เราทำเอง นะอะไรวะเสียงอะไร อ่า อ่าปิดได้ไหมเพื่อน อ่า อ่าอืมอ่ามึงไม่ต้องกลัวกูร้อนหรอกกลัวกูตายมากกว่าเนี่ยหล่นลงมาเนี่ยนะ จริงๆนะเอออ่า นะ หลวงตาเนี่ยนะทุกสิ่งทุกอย่างนะ อ่า อ่าเราก็มีกรรม อ่าเราหลวงตาไม่ คล้ายๆว่าคนด่าหลวงตาเนี่ยเชื่อไหมใหม่ๆเนี่ย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สาธุแต่คนถ่าย นะ เชื่อไหมว่าโลกทุกวันนี้ไม่รู้จักกันก็ด่ากัน มันเป็นโลกที่ประหลาดมาก นะ อ่า อ่า อ่านี่น่ะ สร้างกรรมโดยไม่รู้อะไรรู้หน่อยเหน่แล้วนะสร้างกรรมให้ตัวเอง นะนะเพราะฉะนั้นอ่าหลวงตาเนี่ยว่าโอ้ยน่าเวทนาคนสมัยนี้นะประมาทมากๆเนาะ อ่าด่าไปเถอะด่าพระสิ้นคิดเนี่ย นะ พระพุทธเจ้าก็ถูกด่าเหมือนกันไม่ใช่แต่กูหรอก โลกมันก็เป็นอย่างนี้ ดีนะเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยเขาจ้างนายธนูมายิงสมัยนี้จ้างปืนมายิงนะ เห็นไหม นางกินจายะก็ทำเป็นท้องเห็นไหม อ่านะอ่านะเห็นไหมจ้างคนมอมเหล้าช้างเห็นไหมนาลากิลิงก็เนี่ยเห็นไหมอ่าอ่าเมื่อกี้สวดพาหงเห็นไหม จ้านางจินจายะเห็นไหม เออนี่ เพราะนั้นเป็นวิบากขันธ์แต่ละคนวิบากกรรมแต่ละคนครูบาอาจารย์ที่ โด่งดังที่ผิดพลาด นะ ที่ผิดพลาดที่ล้มเหลวเรียกว่าถูก มีเรื่องมีราวร่วมเป็นวิบากกรรมอย่าไป นั่นนะ จำบอกให้แม้แต่เทวทัตก็ยังต้องตรัสรู้อยู่นะ จำไว้เป็นวิบากกรรมของท่านแต่ละองค์ บางคนเนี่ยบารมีใหญ่เกินไป นะ คือได้บารมีมาก่อน แต่ธรรมะภายในไม่มีก็เลยโดนกระแสตัวนี้นะจำไว้นะอย่าไปประมาทนะ นะหลวงตายังบอกเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างอย่าประมาท นะอ่าเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ตั้งมั่น นะจำไว้หลวงตาว่าถ้าคน บวชมาเนี่ย นะยังไม่พ้นแห่งราคะเนี่ยยังทำลายราคะไม่ได้เนี่ยเหมือนระเบิดเวลา เหมือนระเบิดเวลาสะสมกำลังไว้เยอะๆพอมีคนมาอ่าอ่อยหน่อยนะ เออไปตูมเลย เห็นไหมพระหลายๆรูปที่โด่งดังมานะเห็นไหมอ่าดีนะว่าพระสิ้นคิดเนี่ยแก่แล้ว นะแก่แล้ว <laughs> ส่วนมากผู้หญิงก็ชอบคนในเครื่องแบบด้วยนะ <laughs> จริงไหมล่ะ <laughs> แต่เสียใจด้วยนะเออเนาะ <laughs> เราพระสิ้นคิดเนี่ยบวชตอนแก่และหลวงตาจะไม่ออกจากป่าเด็ดขาดถ้าไม่มั่นใจ ถ้าไม่มั่นใจหลวงตาต้องอยู่แต่ในป่าเห็นไหมต้องทำลายอ่าทั้งนั้นอยู่ไม่ได้หรอกหลวงตาว่าหลวงตารู้หลวงตาเป็นคนที่ สังเกตตัวเองมาก เพราะฉะนั้น หลวงตาปฏิบัติธรรมมาเกือบสามสิบปีนะและปฏิบัติแบบอุกฤษด้วยไม่เป็นรองใคร ไม่อายครูบาอาจารย์เลย เรื่องการปฏิบัตินี่ เอาชีวิตเป็นเดิมพันเลยนะหลวงตาเนี่ยนั่งจนจนเป็นอัมพาตอ่ะ เรื่องนั่งเนี่ย นะไม่เป็นรองใคร ปฏิบัตินี่จนตาย ตายจนอาจารย์เนี่ยเอาตำรวจมาชันสูตรศพ หลวงตาเนี่ย นะเอาชีวิตแรกเลย อ่าถึงอาจหาญถึงกล้าพูดอ่าจำไว้อ่าเพราะฉะนั้นอ่าหลวงตาเนี่ยถึงเอาผลตรงนี้นะมาพูดให้ฟังไม่สนใจใครทั้งนั้นแหละสนใจแต่ธรรมะ อ่าสนใจแต่ผู้ใฝ่ธรรม นะเพราะฉะนั้นวันนี้อ่าหลวงตาได้มาให้กำลังใจ พระพุทธเจ้าของพวกเราก็เป็นผู้ชี้ทาง ส่วนจะเดินทางพวกเราต้องเดินเอง นะจำไว้แม้แต่ไปอยู่วัดป่าบ่อน้ำอินก็ตามหลวงตาก็ต้องบอกเลยว่าพวกเธอต้องทำความเพียรเอง นะอ่าอยากชั่วก็ทำเอาอยากดีก็ทำเอาเนาะอ่าเพราะฉะนั้นอ่าหลวงตาเลยว่าอ่าบ้านลานเสียงธรรม อ่าไม่รู้เป็นกรรมอะไรกูกับไอ้เสก็ไม่รู้กูติดหนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่กี่ภพกี่ชาติก็ไม่รู้นะอ่านะหลวงตาก็น้อมนำในสิ่งที่มันพาทำความดีหลวงตามองเห็นประโยชน์ตั้งแต่เข้ามาวันแรกเลยโอ้เห็นคนเห็นไหมประโยชน์อะไรล่ะประโยชน์พวกเราได้มาทำคุณงามความดีร่วมกัน หาทางนะสถานที่อย่างเงี้ยในเมืองกรุงในกลางกรุง นะ หลวงตาเลยว่าเออเมื่อก่อนคนเห็นว่า เฮ้ยทำไมพระองค์นี้ต้องต้องมาทุ่มเทมาอะไรกับอ่าอ่าอ่า อ่า พลพลตีกูเรียกพลตีดีกว่าแต่กูก็ไม่คุ้นนะ ไม่เสนะ เรียกเสดีกว่าเพื่อน อ่าแบบเดิมเลยอ่ามันพาทำความดี เห็นไหม หลวงตาก็เลยว่าเฮ้ยถ้ากูมีส่วนร่วมกู ลงทุนรุ่นหุ้นกับมันดีกว่านี่เขาเรียกว่าหุ้นส่วนบุญ นะหุ้นส่วนแห่งความดีนะอ่าหลวงตาไม่ยั้งเลยนะอ่าไม่ยั้งเลยนี่ออกพรรษามาเนี่ย เชื่อไหม เนี่ยหมดหน้ากฐินหลวงตาจะนำทีมพระที่เป็นช่าง พวกไหนจบวิศวะที่เป็นช่างอะไรมาเนี่ยมีเยอะอยู่วัดป่าบ่อน้ำปิดจะมาทำหลังคาและมาทำปูกระเบื้องทำให้เสร็จเลยบริเวณเนี้ยนะอ่านะใครอยากร่วมเป็นอ่าหุ้นส่วนร่วมกับหลวงตานะไม่ได้จ้างค่าแรงนะพระธรรมจะเป็น อ่า อะไรนะ ที่พวกเราบิณฑบาตเนี่ยใส่บาตรเนี่ยจะเอาพระมาทำเองพระพระทำเองเป็นเป็นถนนพระธรรมก็แล้วกันนะใครอยากร่วมตอนพวกหลวงตามานะนำทีมพระมานะประมาณ ยี่สิบกว่ารูปสามสิบรูปเนี่ยที่จะมาทำหลังคาแล้วก็ตรง รอบเนี่ยนะใครอยากเป็นหุ้นส่วน ได้นะถ้าไม่ไม่อยากทำก็อย่าทำ ถ้าสงสัยอย่าอย่าทำนะนะจำไว้นะนะ หลวงตาทำได้เนาะ หลวงตาเชื่อในในสิ่งที่ตัวเองทานมาเชื่อในสิ่งความความดีไม่เคยค้าง นั่นเลยถ้าใครอยากร่วมเป็นหุ้นส่วน หลังคากระเบื้องเหล็กนะ มาร่วมกันตอน หลวงพวกหลวงตายกทีมมาทำที่นี่เนาะจะทำให้เสร็จภายในปีนี้ด้วยนะอ่านะเพราะฉะนั้น พวกเราทั้งหลายอ่านี่หลวงตาเห็นประโยชน์เนี่ยพวกเราเนี่ยจะเวลาอ่าไปนั่งบิณฑบาต อ่าไปไปนั่งใส่บาตรเนี่ยมันต้องมีราวราวสแตนเลสด้วยไม่เอาราวเหล็กจะใส่ราวสแตนเลสมุงหลังคาอย่างดีปูกระเบื้องเลยเนาะอ่านะดีไม่ดีเนี่ยหลวงตาจะให้ทำเป็นยื่นออกไป ออกแบบยื่นหลังให้ให้พิงพิงนั่ง นั่งรอบเลยทั้งสองด้านคือทำ ออกไปยื่นออกไปหน่อยคือเป็นที่นั่งพนักพิงได้นะเพราะฉะนั้น หลวงตามาดูแล้วเดี๋ยวจะให้เขาออกแบบหลวงตานี่แหละเป็นคนออกแบบจะให้เขาเขียนแบบมาทำแป๊บเดียวนะหลวงตาจะมาพักอยู่ที่นี่จนเสร็จ นะทีมงานพระวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์จะมาทำให้เสร็จภายในปีนี้เนาะอ่านะอ่าหลวงตาอ่า ไม่ไม่สนใจเออ ไม่ยั้งถ้าเป็นบุญเป็นกุศลนะ สาธุนะอืมอืม โอ้เห็นซองสีชมพูนี่ก็ตกใจเลยนะเนี่ย วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ไม่เคยได้รับกฐินไม่มีใครไปทำกูก็เลยอย่าทำดีกว่าก็เลยไม่รับแต่ปีหน้าจะรับกฐิน นะ ปีหกแปดรับ ครั้งเดียวครั้งแรกครั้งสุดท้ายเลย นะอ่าตอนนี้เปิดจองแล้วนะตอนแรกตั้งตั้งไว้สามสิบกอง กองละหนึ่งล้านบาท นะ กองละหนึ่งล้านบาทสามสิบกองนะ อ่าตอนนี้มีคนจองแล้วอยู่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบสี่กองแล้ว นะจะทอดปีหน้าแต่ว่าจองเฉยๆนะไปทอดจริงๆไม่รู้จะมีหรือเปล่า <laughs> จริงๆนะ กูก็ลืมเก็บไว้ อ่ะใครมาจองปุ๊บกูเก็บอะไรนะเขาเรียก <laughs> มัดจำไว้ อันนี้ไม่ได้เก็บเลยพอมาทอดจริงๆมันใช้ตังค์หมดหรือเปล่าไม่รู้นะ อ่ะสองร้อยเจ็ดสิบสี่กองแล้วนะอ่าเห็นไหมปีหน้าทอดกฐินวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ อ่ามีคนถามว่าแล้วทอดเสร็จจะทำยังไงนะจะเอาเงินไปทำอะไร หลวงตาบอกว่ากูจะไปซื้อรถแล้วก็พาแม่ชีเที่ยวประเทศไทยนะฮะ นะหมดเงินแล้วค่อยกลับวัด <laughs> เออแล้ว แต่ไม่ได้ใช้รถแก๊สนะ <laughs> ใช้รถน้ำมัน เมื่อวันที่สิบเก้าหลวงตามาบิณฑบาตที่เมืองโบราณสมุทรปราการเนาะ โดย อ่าเจ้าภาพคือเมืองโบราณได้จัด ตักบาตรเทโวโรหณะซึ่งเป็นครั้งแรกของหลวงตาที่มาบิณฑบาตตักบาตรเทโวด้วย เห็นไหมปีนี้เป็นปีแรกโดยนำพระวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ร่วมกับครูบาอาจารย์ประมาณสี่ร้อยรูป นะและแม่ชีอีกสองร้อยห้าสิบคนแม่ชีเขาเรียกคนเนาะ ใช่ไหม ไม่ใช่เรียกเป็นตัวนะ <laughs> สองร้อยห้าสิบคนเนาะอ่ะมาบิณฑบาตเชื่อไหมว่าอ่าเราไม่เคยเห็นความยิ่งใหญ่ของจิตใจของเราอ่าในประเทศไทยเราชาวพุทธมาใส่บาตรอ่าเป็นหมื่นเป็นหมื่นหมื่นเป็นอะไรหลวงตาว่าเกินหมื่นละ เอาเลยร่วมเลยร่วมเลยนะอ่าเอาเปิดเลยนะใครอยากมาร่วมบุญมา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 นะวันนี้ทุกบาททุกสตางค์มอบอ่าให้ลานเสียงธรรม นะอ่าที่ที่มาถวายหลวงตาเนี่ยเนาะมอบให้แก่อ่าลานเสียงธรรมที่เอาไปสร้างประโยชน์อ่าอะไรก็ได้อ่าแล้วแต่จะเอาไปทำเพราะเรา จาคะแล้ว ไม่อยากไปแต่งเมียน้อยก็ชักไอเซมันละ <laughs> จะ เพราะว่าการทำทำทานเนี่ยหลวงตาไม่สนละนะนะนะเราจาคะแล้วจบกันตรงนี้เลยนะ นะทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำเนาะเพราะฉะนั้นกรรมทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่เกิดจากกรรมที่เราสร้างเองเนาะอ่านี่นะ อ่ะเอาเอาเอาออกก่อนก็ได้เอาแค่นี้ก่อนก็ได้เอาเอาจะได้กินข้าวกูก็หิวแล้วนะ นะจริงๆนะ เมื่อคืนก็ใช้งานกูจนดึกสี่ทุ่มห้าทุ่มตื่นมาก็ตั้งแต่เช้าแล้วเนาะอืมนะอืมเอาเอารวบรวมไว้นะ